โอกาสที่ได้ลองผิดลองถูกเนี่ยคือโอกาสที่เด็กจะขยายขอบเขตความรู้ความสามารถตัวเองใช่ไหมคะ แต่ไอ้โอกาสอย่างเงี้ยที่มันต้องมีล้มลุกคลุกคลานบ้างเนี่ยรู้ไหมคะว่าอะไรเป็นอุปสรรคหลัก อันนี้เป็นงานวิจัยระดับโลกเลยนะคะ
ครับ
ความคาดหวังของพ่อแม่และครู
อืม สวัสดีครับบุรินทร์เจอนี่ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาในด้านการศึกษาของไทยกันนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากที่จะทำให้ตัวของนักเรียนเองเนี่ยได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องมีการเรียนรู้ควบคู่กันไปนั่นก็คือในเรื่องของการพัฒนาอารมณ์การพัฒนาจิตใจรวมไปถึงบุคลิกภาพด้วยนะครับและในวันนี้เราจะมีโรงเรียนที่ถือว่าเป็นต้นแบบโรงเรียนทางเลือกอีกโรงเรียนหนึ่งนั่นก็คือเพลินพัฒนานั่นเองนะครับเขาจะทำอย่างไรให้ทั้งสามอย่างนี้ผสมผสานไปด้วยกันได้มาติดตามกันครับ
เราอยากจะสร้างระบบการศึกษา ในรูปแบบของโรงเรียนสักอย่างหนึ่งซึ่งขยายผลไปทั่วประเทศได้เพื่อจะยกระดับการศึกษาของชาติ ตอนนั้นคิดอย่างนี้นะ เราว่าเราคิดใหญ่แล้วนะ แต่มาวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราทำอะไรได้มากกว่านั้น
ฮะ อืม
ก็กำลังมองเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนในบริบทโรงเรียนเนี่ยพัฒนาสังคมพัฒนาโลกด้วย เราก็เริ่มสร้างระบบโรงเรียนก่อน เราต้องทำความเข้าใจกับคุณครูของเราก่อน คุณครูและบุคลากรของเราว่า เราเนี่ยมีพลังขนาดไหนในการยกระดับการศึกษาขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เทคโนโลยีมันไป แล้วก็การศึกษายังก้าวไม่ทัน เราเนี่ยแหละเป็นกำลังสำคัญในการยกระดับของกราฟการศึกษาให้ขึ้นไป เพราะเราเป็นโรงเรียน
อืม ครับ
พอเรามีเป้าหมายเดียวกันแล้ว มันก็ลงไปสู่บทเรียนสู่กิจกรรมของของนักเรียนในมัธยม แล้วก็เชื่อมโยงเราจะมีวิชาใหม่ๆ จะมีการเปิดคุยเรื่องนี้นะคะแล้วก็ซักซ้อมผู้ปกครองด้วยว่าบางครั้งเราต้องพานักเรียนให้มองมุมนี้นะ
ครับ
เพราะเรามีเป้าหมายแบบนี้ แล้วก็เปิดมุมมอง เปิดกิจกรรม เปิดวิชาใหม่ๆ รวมทั้งแทรกลงไปในวิชาปกติด้วย พอไล่ลงมามัธยมเราต้องการอย่างนั้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องปูพื้นมาแล้วประถมอ่ะ ประถมเนี่ยฝึกทำงานกลุ่มก่อนเลยค่ะ เมื่อเขาทำงานกลุ่มเป็น เขามีพลังในตัวเขา เขาถึงจะไปทำอะไรที่มันใหญ่กว่านั้นได้
อืม
ทีนี้ในอนุบาลทำอะไร อนุบาลเป็นพื้นฐานในการฝึกการให้ ทั้งครูทั้งผู้ปกครองพื้นฐานในการที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นทำอะไรให้คนอื่น ปูตั้งแต่หกขวบแรก ทุกคนต้องเป็นตัวอย่างเป็นโรลโมเดล ทั้งครูทั้งผู้ปกครอง นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้อันเนี้ย
หมายความว่าตัวของผู้ปกครองเองเนี่ยก็ต้องมีบทบาทมากๆเลยในการสนับสนุนการเรียนของลูกๆของเขาในโรงเรียนเพลินพัฒนาด้วยใช่ไหมครับเขาต้องมีเวลาให้มากน้อยขนาดไหนครับครูส้มครับ
จริงๆ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องมีก็ได้นะคะเพราะว่าการให้เวลาเป็นแค่รูปแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ขอให้เข้าใจ ขอให้เข้าใจถ้าเป็นอย่างมัธยมเนี่ยเราบอกเลยว่าคุณใจกล้าๆลองปล่อย เราเราพยายามจะให้ผู้ปกครองเลิกเป็น helicopter parenting นะคะคือจริงๆเนี่ยโอกาสที่ได้ลองผิดลองถูกเนี่ยคือโอกาสที่เด็กจะขยายขอบเขตความรู้ความสามารถตัวเองใช่ไหมคะ แต่ไอ้โอกาสอย่างเงี้ยที่มันต้องมีล้มลุกคลุกคลานบ้างเนี่ยรู้ไหมคะว่าอะไรเป็นอุปสรรคหลัก อันนี้เป็นงานวิจัยระดับโลกเลยนะคะ
ครับ
ความคาดหวังของพ่อแม่และครู
อืม
เป็นอุปสรรคหลักเลยเด็กสัมผัสได้ต่อให้พ่อแม่บอกว่าแล้วแต่เธอลูกยังไงก็ได้พ่อแม่ไม่คาดหวังอันเนี้ยคือเป็นงานวิจัยจริงๆนะคะลองลองไปศึกษาดูเนี่ย
ครับ
เราต้องยอมรับจริงๆต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วแล้วเด็กเขาถึงจะกล้าล้ม เพราะฉะนั้นเด็กมีพลังมากกว่าที่เราคิด ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรในโรงเรียนลองให้เขาแก้ด้วยตัวเองเนี่ยนะคะถ้าเราร่วมมือไปด้วยกันเนี่ยพ่อแม่ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมาก พ่อแม่ที่จะต้องใช้เวลามากก็คือว่าอาจจะพลาดในบางสิ่งมาแล้วต้องมาแก้ หรือเด็กบางคนมีพัฒนาการไม่เหมือนกัน เด็กบางคนอาจจะต้องการการดูแลพิเศษ เพิ่มขึ้นทั้งโรงเรียนทั้งที่บ้านอันนี้เราก็มาคุยกันรายครอบครัว
ในมุมมองของผู้ปกครองบ้างดีกว่าครับ คุณแม่บีครับ ถ้าเราไปเทียบกับเด็กๆที่อาจจะเรียนตามโรงเรียนปกติทั่วๆไปครับ ทาง เอ่อ น้องเองเนี่ยเขามีพัฒนาการมากน้อยขนาดไหน
พอเราเข้ามาที่เนี่ยค่ะเขาเขาไม่ได้สอนความให้เขาไม่ได้ป้อนความรู้ค่ะแต่เขาทำให้ลูกอ่ะได้รู้จักว่าเขาจะเรียนวิชานี้ไปเพื่ออะไรไปใช้ทำอะไร ทีเนี้ยพอลูกเขาเขาเห็นจุดเนี้ย เขาเขารู้ว่าเขาจะเรียนคณิตศาสตร์ไปเพื่ออะไรเขาคณิตศาสตร์มันสำคัญกับเขายังไงเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ทั้งๆที่เขาเคยกระท่อนกระแท่นกับวิชาคณิตศาสตร์เขาก็ฝืนใจเรียนฝืนใจที่จะไปซ่อมเสริมฝืนใจที่จะศึกษามันอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ย แม่คาดหวังอยากให้เขาเจอความถนัดของตัวเองแล้วเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างอย่างตอนนี้เล่าให้เป็นรูปธรรมนิดนึงเนาะอย่างตอนนี้เขาสนใจภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะเขาก็ขอไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเองแล้วเขาก็สนุกกับมันทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขารู้ภาษาญี่ปุ่นตอนนี้เขากำลังมองว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างอย่างเมื่อวันก่อนเราดูซีรีส์กันเขาก็ไปเจอตอนสุดท้ายอะค่ะว่าเออเรื่องนี้แปลโดยเขาก็รู้สึกว่าเออแม่คือคือการที่เขาสนใจภาษาที่สามเนี่ยมันจะทำให้เขาอาจจะไปเป็นนักแปลก็ได้นะหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มันอยู่ในแม่แม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้ค่ะอยากให้เขาแบบ
ครับ
สามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่จะทำแล้วก็ทำไปเพื่ออะไร
เหมือนเราออกเดินทางอ่ะเราต้องมีเสบียง ทีนี้ข้างหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้เราก็ต้องพกเสบียงที่แน่ใจว่าไม่ว่าจะเจออะไร เราต้องอยู่กับมันได้โดยเฉพาะเดินไปเนี่ยเจออุปสรรคขวากหนามแน่ๆนะคะอุปสรรคและความล้มเหลวเป็นองค์ประกอบของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็จะซักซ้อมทุกคนอย่างเงี้ยเสบียงอะไรก็ตามที่ยังไม่อยากเป็นยังไม่อยากรู้แต่พกไว้ก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
เหมือนเราจะ ไปผจญภัยอ่ะเหมือนเหมือนหนังผจญภัยข้างหน้าก็เราก็คิดว่าเราก็คงจะให้นักเรียนเราได้ตรงนี้ค่ะคือสะสม
ครับ
ความรู้ทักษะที่หลากหลายฝึกลุกขึ้นมาเมื่อเจอข้อผิดพลาดเจอความล้มเหลวและเราไม่ได้ก้าวเดินไปตามลำพังโรงเรียนนี้คือ แหล่งที่จะสร้างทุนทางสังคมด้วย
ครับ
เพื่อนทุกคนเป็นทรัพย์อันสำคัญที่มันจะพกติดตัวไปตลอดชีวิตน่ะ
แล้วทางครูส้มเองเนี่ยคิดว่าตัวของ
ประมาณนี้
เอส ดี จี เนี่ยมันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อ เด็กหรือต่อชีวิตของคนรุ่นใหม่ของไทยครับ
เรื่องความเสมอภาคค่ะเด็กแต่ละคนมีความพร้อมไม่เหมือนกันเสมอภาคในแง่ของแม้กระทั่งเพศสภาพ ถ้าคุณแน่ใจแล้วเนี่ย ใส่กระโปรงมาโรงเรียนก็ได้
ครับ
แต่ถ้ากฎเราห้ามแต่งหน้าไม่ว่าคุณจะเพศสภาพยังไงคุณก็แต่งหน้าไม่ได้
เท่ากันหมด
ประมาณนั้น เท่ากันหมด
อืม
ค่ะแต่ต้องให้แน่ใจก่อนนะคะ
ครับ
ก็เราคิดว่าความเสมอภาคเท่าเทียมเราเริ่มจากพื้นฐานในโรงเรียน แล้วให้เขาไปช่วยคนอื่นพยายามที่จะลดช่องว่างเด็กหน้าห้องเด็กหลังห้องเด็กรักของครูเราจะไม่มีอย่างนั้นในโรงเรียน
อืม
ทุกคนจะเป็นตัวของตัวเองเสมอภาคกันให้ได้นะคะในเมื่อ เอส ดี จี มันมีเรื่องของความเสมอภาคเรื่องของตัวสุขภาวะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมอันดีนะคะเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนซึ่งมันก็เป็นเป็นส่วนย่อยๆในโลกนี้คือให้เขาทำอะไรที่มันสอดคล้องกับ เอส ดี จี ในสเกลของบ้านของโรงเรียนก็ขยายพวก
อืม
ทัศนคติมุมมองแบบนี้ให้ฝังลึกอยู่ในตัวเขาแล้วเดี๋ยวมันจะขยายผลไปด้านอื่นๆมัน